มาจ้าวันนี้ยายเต่าจะพามาทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ส่วนประกอบก็มีพริกแกงเขียวหวานยายเต่าใช้ผสมจาก ของทางภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง แล้วก็ลูกชิ้นปลา วันนี้ยายเต่าจะแกงกับมะเขือม่วงจ้ะ เครื่องก็มีน้ำกะทิแล้วก็ ใบโหระพายายเต่าน่าสงสารมากเลยจ้ะพริกชี้ฟ้า น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แค่นี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ น้ำกะทิลงไปเคี่ยวก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องแกงลงไปผัดให้หอมก่อนจ้ะ ที่เราเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยจ้ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ผัดให้แตกมันให้หอมเลยนะจ๊ะ ผัดจนกว่าพริกแกงของเราจะให้สีเขียวสวยนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นไงเพื่อนๆสีสวยไหมจ๊ะ พริกแกงเขียวหวานทางใต้เขาจะใส่พริกไทยดำเยอะมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเต่าจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็เทเมื่อไอ้พริกแกงเราผัดจนแตกมันแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเต่าใส่กะทิไปเกือบๆนี้จ้ะ แล้วเดี๋ยวรอให้น้ำกะทิเราเดือดเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆเห็นไหมแกงเขียวหวานของเราเป็นสีเขียวสวยแล้วจ้ะ แกงของเราเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาใส่ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาไปด้วยช้อนหนึ่ง เดี๋ยวเต่าจะใส่มะเขือลงไปเลยจ้ะเพราะว่ามะเขือม่วงมันสุกยากอยู่จ้ะ เพราะว่าลูกชิ้นของเราจะสุกง่ายอยู่เดี๋ยวเราใส่ไปทีหลังจ้ะ เราต้องคอยเช็คมะเขือนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วมะเขือม่วงอันนี้สุกยากกว่ามะเขือเปราะบ้านเรายัง กินไม่ลงเลยจ้ะเดี๋ยว ให้มัน สุกมากกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยใส่ลูกชิ้นลงไปจ้ะ เรามาดูกันจ้าว่ามะเขือเราบูได้แล้วจ้าได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะจ๊ะเป็นลูกชิ้นบัวลอยจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกจ้าให้มัน เดือดอีกสักรอบหนึ่ง แกงของเราก็น่าจะได้แล้วนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวไปเต่าชิมสักหน่อยนึง โอ้โห ขอเติมน้ำกะทิอีกสักหน่อยหนึ่งจ้ะเหมือนน้ำมันจะแห้งไป ว่าแกงนิดหน่อยได้กระทะเบอเริ่มอีกแล้วจ้ะ แกงเผื่อเพื่อนๆด้วยจ้ะใครยังไม่กิน ข้าวหรือ สีจืดมากเลยจ้าสรุปแล้ว เราก็ใส่ผักขี้ริ้วขี้เหร่ของเราลงไปเลยจ้ะ ดีกว่าไม่มีมันก็ได้กลิ่นหอมอยู่นะจ๊ะเนี่ย เสร็จแล้วก็ รอให้เดือดอีกสีไม่เขียวเลยอ่ะอยากได้แกงเขียวหวานที่เป็นสีเขียวๆใส่เยอะก็ไม่ได้คนกินด้วยก็กินเผ็ดไม่ได้ ต้องทำใจ เดี๋ยวรอเดือดก็ได้แล้วจ้ะ รสชาติ perfect เป็นไงเพื่อนๆแกงง่ายไหมจ๊ะแกงเขียวหวานง่ายๆจ้ะบอกแล้วว่าง่ายจริงๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะแกงกระหมูแกงกระไก่ต้องเอาเวลาเรา ผัดเครื่องแกงหอมแล้วเราต้องใส่หมูใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะจ๊ะอันนี้ยายเต่าแกงกับลูกชิ้นจ้ะก็เลยไม่ต้องทำ ตามขั้นตอนที่เพื่อนๆเคยเห็นหรือเพื่อนๆเคยทำเพราะว่าลูกชิ้นเรามันสุกง่ายจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานลูกชิ้น กับมะเขือม่วงจ้า อยู่ง่ายกินง่ายจ้าแค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้าขนมจีนต้มไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินกับขนมจีนนะจ้าวันนี้ แกงเขียวหวานขนมจีนนี่อร่อยจ้า ปิดไฟจ้า